ช่อง Tam Jai To Day บทที่1587ความกังวล พูดถึงการระงับความกำเริบเสบสารเมื่อครู่นี้กันหน่อย ที่จริงแล้วก็แค่ต้องการกำจัดยับยั้งความหยิ่งผยองของหลินหยุนลงเท่านั้น หลินหยุนเองจะรู้ตัวหรือไม่ ไทจือมองว่าหลินหยุนเป็นคนที่เฉลียวฉลาดเขาคงน่าจะรู้ตัวอย่างแน่นอน ไม่เพียงแต่เขาจะรู้เขายังพูดโพล่งขึ้นมาอีกด้วยซ้ำ เขาพูดว่าอย่างไรกัน วันนี้ดูเหมือนว่าการแสดงอำนาจข่มขู่นั้นฉันเองจะต้องรับเคราะห์แล้วจริง หาด้วย นี่คือคำพูดเดิมของหลินหยุน ดังนั้นหลินหยุนเข้าใจอย่างชัดเจนว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น ถ้าอย่างนั้นเขาต้องทำอย่างไรล่ะ ถ้าเป็นคนอื่นเห็นว่ายอดฝีมือแดนดั่งเทพกำลังที่จะข่มเหงรังแกตนเองเกรงว่าคงจะไม่มีแม้แต่ความคิดที่จะลงมือ ยินยอมแต่โดยดี แต่หลินหยุนไม่ใช่อย่างนั้น เขาถึงขนาดที่ยั่วยุท้าทายยอดฝีมือแดนดั่งเทพเลยด้วย ท้ายที่สุดผู้ที่มีพลังบำเพ็ญแดนจิตปฐมตอนต้นก็สามารถที่จะได้รับผลเสมอในการต่อสู้กับยอดฝีมือแดนดั่งเทพตอนต้นได้สำเร็จ ลักษณะนิสัยแบบนี้คือนิสัยที่จะไม่มีทางยินยอมอ่อนข้อ และก็ไม่ใช่นิสัยที่จะยอมถูกควบคุมจัดการได้ง่าย ฮ่าฮ่า จุดนี้คือสิ่งเดียวที่เขาเป็นกังวล แต่เมื่อคิดทบทวนดูอีกทีเขาก็โล่งใจขึ้นบ้างแล้ว อัจฉริยะที่แท้จริงนั้นต่างก็มีนิสัยเฉพาะของตน ต่างก็ไม่ยอมที่จะถูกใครมาควบคุมบังคับแน่นอน ในตอนนั้นเสด็จพ่อเองก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน โดยข้างกายของเขามีพี่น้องร่วมสาบานอยู่คนหนึ่งที่แข็งแกร่งทรงพลังอย่างมากถ้าพูดกันตามคุณูปการแล้วที่ราชวงศ์สามารถดำรงอยู่มาจนถึงวันเวลานี้อย่างเจริญรุ่งเรืองได้นั้นคนผู้นั้นไม่ได้ทำคุณประโยชน์น้อยไปกว่าเสด็จพ่อของเขาเลย โดยไม่ใช่สิ่งที่เสด็จพ่อของเขานั้นจะสามารถบังคับควบคุมบังคับอะไรได้ ซึ่งเสด็จพ่อของเขาก็ยินยอมอนุญาตให้เกิดเรื่องอย่างนั้นขึ้น กำเริบเสบสาร หลงระเริง เผด็จการ และต่อให้จะหยาบคายเสียมารยาท อันที่จริงในระดับความรุนแรงของพฤติกรรมเหล่านี้ล้วนอยู่ในขอบเขตที่เสด็จพ่อสามารถยอมรับได้ทั้งหมด เพียงแค่ทำตามคำสั่งของฉันอย่างนั้นทุกอย่างก็ไม่เป็นปัญหา ในเมื่อเสด็จพ่อของเขากระทำได้เขาเองก็กระทำได้เช่นกัน คิดถึงเรื่องนี้แล้วไท่จือก็หัวเราะเห่อๆและพูดว่าหลินหยุน3 วันหลังจากนี้ ก็คือวันเริ่มต้นงานสรรเสริญ9สำนักอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อถึงเวลานั้นนายติดตามฉันไปเข้าร่วมงานด้วยหลังจากที่งานจบลงก็ติดตามฉันกลับไปที่พระราชวัง ขณะที่พูดในมือของไท่จือก็เกิดประกายแสงขึ้นแหวนเก็บของวงหนึ่งก็ลอยเหาะมาทางหลินหยุน หลินหยุนรีบยื่นมือออกไปรับและก็ฟังไท่จือพูด ในแหวนเก็บของวงนี้มีหินทิพย์ชั้นกลางอยู่จำนวน 10,000 ก้อนเอาไปใช้สำหรับการบำเพ็ญฝึกฝนของนายก่อน จากนั้นเมื่อนายได้อบรมสั่งสอนซื่อจือทั้งสองแล้ว ในทุกเดือนจะมีค่าตอบแทนประจำให้เมื่อเข้าไปในสถาบันราชภัฏก็สามารถที่จะรับภารกิจที่สถาบันราชภัฏได้มอบหมายให้ซึ่งเมื่อดำเนินภารกิจสำเร็จแล้วก็จะได้รับทรัพยากรจำนวนมากเป็นของรางวัล สรุปว่าเพียงแค่นายตั้งใจทำตามหน้าที่ ฉันจะไม่มีทางทำให้นายผิดหวังแน่นอน หลินหยุนไม่ได้แสดงท่าทีเกรงใจเลย และยกมือแสดงความเคารพต่อไท่จือขอบคุณไท่จือเป็นอย่างมากเลย จากนั้นก็เก็บแหวนเก็บของขึ้น ดูกันสิมิน่าล่ะที่เขาเป็นถึงไท่จือ จ่ายครั้งหนึ่งก็เป็นจำนวนที่มากถึงหินทิพย์ชั้นกลาง 10,000 ก้อนเลย จากที่คำนวณ จำนวนนี้เทียบเท่าได้กับหินทิพย์ชั้นล่างจำนวน1 ล้านก้อนเลยทีเดียว อีกทั้งยังบอกว่าให้มาใช้ในการบำเพ็ญฝึกฝนที่จริงแล้วหินทิพย์ชั้นล่าง1 ล้านก้อนยังเทียบเท่าไม่ได้กับหินทิพย์ชั้นกลาง 10,000 ก้อนเลยด้วยซ้ำระดับความบริสุทธิ์ของชีทิพย์ไม่สามารถที่จะนำมาเปรียบเทียบกันได้ หินทิพย์ชั้นกลาง 10,000 ก้อนก็เพียงพอที่จะใช้ได้ในระยะเวลาหนึ่งแล้ว งานย่องเยาสิ้นสุดลงหลินหยุนก็พาฉินหลันมาพักอาศัยอยู่ในตำหนัก ส่วนเขาก็ได้เก็บตัวบำเพ็ญฝึกฝนโดยตลอด สำหรับเขาแล้วก็ยังคงต้องเร่งรัดเวลาทั้งหมดเพื่อยกระดับพลังบำเพ็ญให้สูงขึ้นซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ในส่วนของฉินหลันนั้นเธอก็ต้องทนต่อความเงียบเหงาที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมต่อไป ซึ่งไม่มีทางที่จะสมบูรณ์แบบพร้อมกันได้ทั้งสองเรื่อง สำหรับทางไท่จือและองค์หญิงเก้านั้นก็ยังคงไม่หยุดที่จะเฝ้าสังเกตการหลินหยุน เพราะว่ายังไม่ได้ทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ทั้งสองคนจึงไม่สามารถที่จะวางใจได้3 วันหลังจากนั้น งานสรรเสริญ9สำนักก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ หลินหยุนได้พาฉินหลันติดตามไท่จือและองค์หญิงเก้าไปยังเวที3 วันมานี้เห็นได้ชัดว่ามีพวกผู้เก่งกาจมากันยังเมืองสวูอีกจำนวนไม่น้อย และแน่นอนว่าพวกอัจฉริยะและพวกยอดฝีมือไร้เทียมทานก็มากันไม่น้อยด้วย เมื่อทุกคนมองเห็นหลินหยุนที่เดินตามอยู่ด้านข้างไท่จือนั้นก็อดไม่ได้ที่จะพากันจ้องมองมาทางหลินหยุนกันทั้งหมด เพราะว่าในช่วง3 วันนี้ชื่อของหลินหยุนได้แพร่กระจายออกไปอย่างกว้างขวางแล้ว ผู้บำเพ็ญเซียนน้อยคนหนึ่งที่มาจากเขตเหนือ ที่ไม่มีอิทธิพลภูมิหลังอะไรเลยแม้แต่น้อย เมื่อมาถึงเขตกลางฟ้าก็เดินทางมาเข้าร่วมงานย่องเยา อีกทั้งได้เอาชนะอัจฉริยะของเขตกลางฟ้าที่เข้าร่วมงานย่องเยาทั้งหมด นางฟ้าสุยซิงในฐานะที่อยู่ใน3อันดับแรกในกลุ่มวัยรุ่นรุ่นหลังของ1ใน9สำนักใหญ่ก็คาดคิดไม่ถึงว่าจะพ่ายแพ้ติดต่อกัน2ครั้งด้วยน้ำมือของหลินหยุน ยังไม่นับรวมที่ว่าเนื่องจากหลินหยุนทำตัวหยาบคายไม่สุภาพจึงได้ปะทะกับผู้อารักขาแดนดั่งเทพของไท่จือ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะหลินหยุนได้ ชื่อของหลินหยุนก็เหมือนกับสายลมที่พัดผ่านกระจายไปทั่วเขตกลางฟ้าในช่วง3วันมานี้ ในจำนวนนั้นมีทั้งผู้ที่ตกตะลึง และผู้ที่เกิดความสงสัย แม้แต่ผู้ที่เหยียดหยามก็มีด้วย พวกคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เห็นกับตาของตนเองต่างก็ยังคงมีท่าทีที่สงสัยกันทั้งหมด เพราะว่ามันช่างน่าเหลือเชื่ออย่างมาก ดังนั้นจึงกลับกลายเป็นว่าพวกอัจฉริยะจำนวนไม่น้อยรวมถึงพวกยอดฝีมือที่ไม่ได้วางแผนจะเข้าร่วมงานสรรเสริญ9สำนักต่างก็ทยอยเดินทางมาที่เมืองสวูอู ไม่ใช่ว่าจะมาเป็นสักขีพยานงานสรรเสริญ9สำนัก เพียงแค่ต้องการจะมารู้จักและพบเห็นหลินหยุนผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นที่ร่ำลืออย่างน่าอัศจรรย์กันไปทั่วว่าเขานั้นจะมีพลังความสามารถที่เก่งกาจอย่างที่พูดกันจริงๆหรือไม่ แต่เวลานี้เมื่อพบเห็นกลับทำให้คนจำนวนไม่น้อยพากันดูถูกเหยียดหยามไปต่างๆนานา หลินหยุนมีกลิ่นอายลมหายใจที่ปกติ ก็แค่ยอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนต้นธรรมดา อีกอย่างก็คือแม้ว่าจะมีรูปลักษณ์ที่ถือไม่ว่าไม่เลวแต่ก็แค่ไม่เลวเท่านั้น เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็ธรรมดาจนไม่รู้ว่าจะธรรมดาอย่างไรแล้ว คนแบบนี้ สามารถที่จะเอาชนะอัจฉริยะทั้งหมดของเขตกลางฟ้าในงานย่องเยาได้อย่างนั้นเหรอ ช่างน่าขันเสียจริง ดังนั้นหลังจากที่ไทจือกับองค์หญิงก้าวได้พาหลินหยุนเดินเข้ามาในงานแล้วก็มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ต่างก็คิดว่าหลินหยุนผู้นี้เป็นคนที่ไทจือจงใจที่จะเสนอตัวออกมาหรือไม่ สรุปได้ว่ายิ่งจะทำให้เกิดความสงสัยมากขึ้นกับข่าวที่ร่ำลือกันก่อนหน้านี้แล้ว ขณะที่ไทจือกำลังเดินไปข้างหน้านั้นพลางหัวเราะและพูดขึ้นว่าหลินหยุนดูเหมือนว่าครั้งนี้มีคนจำนวนมากต่างก็แปลกใจในตัวของนายทีเดียว หลินหยุนพูดขึ้นว่าก็แค่พวกที่ไร้ความสามารถไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจหรอกฉันไม่อยากที่จะพิสูจน์อะไรต่อหน้าพวกคนเหล่านี้ด้วยซ้ำได้ยินเขาพูดขึ้นแบบนี้แม้แต่ไทจือเองก็อดไม่ได้ที่จะเหลือบตาขาวใส่อย่างไม่สบอารมณ์และส่ายศีรษะอย่างจำใจนายนี่นะจะต้องปรับเปลี่ยนนิสัยที่กำเริบหลงระเริงลงไปเสียบ้างไม่อย่างนั้นไม่ช้าหรือเร็วก็จะต้องพบความเสียหายงานสรรเสริญ9สำนักในวันนี้ผู้ที่มาร่วมงานต่างก็เป็นยอดฝีมือที่มีชื่อเสียงในเขตกลางฟ้า ส่วนในกลุ่มคนรุ่นใหม่ก็จะเป็นสุดยอดอัจฉริยะที่แท้จริง ฉันจะบอกกับนายว่า สุยซิงไม่สามารถที่จะเทียบเคียงกับพวกสุดยอดอัจฉริยะเหล่านั้นได้เลย นายอย่าไม่เห็นใครอยู่ในสายตาแบบนี้โดยเด็ดขาดเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมา แม้ว่าตอนนี้นายจะอยู่ในสังกัดของฉันคนจำนวนมากต่างก็ไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรกับนายอย่างเปิดเผย แต่ถ้าหากล่วงเกินมากเกินไป ก็จะมีผู้ที่แอบลอบลงมือถ้าเป็นอย่างนั้นฉันเองก็อาจจะไม่สามารถรับรองความปลอดภัยของนายได้ หลินหยุนกลับไม่ได้สนใจแม้แต่น้อยโดยยิ้มและพูดว่าไท่จื่อ ฉันเองก็อยากที่จะลองดูสักหน่อยว่าอัจฉริยะที่แข็งแกร่งมากกว่าสุยซิงนั้นจะเป็นอย่างไรกันแน่ ฉันผู้นี้ไม่ใช่ว่าจะกำเริบเสิบสานและหลงระเริงไปทุกเมื่อหรอก เพียงแค่ฝ่ายตรงข้ามแข็งแกร่งมากกว่าฉันจริงฉันไม่เพียงจะไม่กำเริบเสิบสานไม่หลงระเริงแล้วยังจะชื่นชมเลื่อมใสเขาผู้นั้นอีกด้วย ช่อง Tam Jai To Day บทที่1588ท้าประลองหลินหยุน ก็เหมือนกับไท่จื่อและองค์หญิงเก้ายังไงล่ะ แม้ว่าฉันจะให้ความสำคัญกับจิตใจที่มุ่งมั่นต่อสนามรบหมื่นจักรวาลของไท่จื่อ แต่ที่จริงแล้วฉันก็ยังให้ความสำคัญกับอีกเรื่องหนึ่งด้วย นั่นก็คืออาการป่วยหนักขององค์หญิงเก้า และพลังบำเพ็ญที่ไม่เพียงพออย่างน้อยเมื่อเทียบกับไท่จื่อแล้วยังมีความห่างชั้นกันมากเลย มีเพียงแต่ยอดฝีมืออย่างไท่จื่อนี้ที่ฉันชื่นชมและเลื่อมใสอย่างแท้จริง ได้ยินหลินหยุนพูดแบบนี้องค์หญิงเก้าก็สีหน้าเปลี่ยนไปทันทีแต่ไท่จื่อกลับหัวเราะฮ่าฮ่าขึ้น หัวเราะดังลั่นจนทำให้ผู้คนนับหมื่นที่บริเวณเวทีนั้นไม่รู้ว่าจะทำตัวอย่างไรแล้ว ไท่จื่อพูดขึ้นว่าฉันนึกว่านายนี้จะเป็นคนที่กำเริบเสิบสานโดยสันดานจริงๆแต่คิดไม่ถึงว่าจะพูดประจบสอพลอเป็นด้วย ซึ่งทำให้ฉันคาดคิดไม่ถึงจริงๆเลย เขาเองก็ไม่ได้ปกปิดอะไร เพราะว่าไม่มีความจำเป็น เขาต่างหากที่เป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของดาวนกขาว เป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นรุ่นหลังอย่างไร้ข้อโต้แย้ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนรับทราบโดยทั่วกัน ไม่มีอะไรที่จะต้องปิดบังอีก ถ้าหากจะบอกว่าใน5เขตของดาวบำเพ็ญนกขาวยังคงมีอีกหนึ่งคนที่สามารถนำมาเปรียบเทียบกับไท่จื่อได้แล้วนั้น คงจะมีอยู่เพียงแค่คนเดียวที่เป็นไปได้ นั่นก็คือนางฟ้าปรวนแปรของสำนักเลือนราง ในตอนที่ยังไม่ได้ป่วยหนักมากขนาดนี้ โดยหลังจากที่นางฟ้าปรวนแปรป่วยหนักนั้นก็ไม่มีคนอื่นคนใดอีกแล้ว แน่นอนว่าสำหรับเรื่องนี้มีผู้ที่รับทราบอยู่จำนวนไม่มาก อีกทั้งไท่จื่อเป็นถึงองค์ชายซึ่งมักจะไม่ค่อยลงมือปะทะต่อสู้กับผู้ใด ดังนั้นผู้ที่รับรู้ถึงพลังบำเพ็ญที่แท้จริงของไท่จื่อในเวลานี้นั้นต่อให้เป็นผู้อารักขาข้างกายของไท่จื่อเองก็ยังไม่ทราบเลย ทำได้เพียงแค่คาดการเอาเท่านั้นแต่ก็ยังคงมีหลายคนที่เชื่อว่าพลังบำเพ็ญของไท่จื่อนั้นลึกล้ำเกินที่จะคาดเดาได้ ต่อให้ยังไม่ได้สำเร็จขั้นแดนดั่งเทพอย่างแท้จริงแต่เกรงว่าคงจะใกล้อย่างมากแล้ว แต่หลินหยุนรู้สึกว่าไท่จื่อผู้นี้ไม่ใช่ว่ายังไม่สำเร็จขั้นแดนดั่งเทพแต่เกรงว่าจะสำเร็จขั้นแดนดั่งเทพมาตั้งนานแล้ว อย่างน้อยชายชราแดนดั่งเทพผู้นั้นที่ลงมือปะทะกับหลินหยุนก่อนหน้าที่จะเข้าไปในวังคงจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของไท่จืออย่างแน่นอน ได้ยินที่หลินหยุนพูดไท่จือก็อารมณ์ดีขึ้น อีกทั้งยังได้เปลี่ยนมุมมองความคิดที่มีต่อหลินหยุนเล็กน้อยหรือพูดได้ว่าไว้วางใจเพิ่มมากขึ้น หลินหยุนไม่สนใจเรื่องเหล่านี้วันนี้เขาได้นำแต่ดวงตาของเขามาเท่านั้น เพียงแค่ดู โดยไม่อยากจะพูดอะไร มาถึงตำแหน่งหลักของเวทีจากนั้นไท่จือก็กล่าวสุนทรพจน์งานสรรเสริญ9สำนักก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ งานสรรเสริญแบ่งออกเป็น2ช่วง ช่วงแรกคือการต่อสู้ประลองฝีมือ ช่วงที่2คือการเปิดสำนักรับลูกศิษย์ ต่อสู้ประลองฝีมือ ที่จริงแล้วก็คือการที่ลูกศิษย์ของ9สำนักใหญ่ขึ้นมาบนเวทีเพื่อประลองฝีมือการต่อสู้ นี่ก็คือช่วงเวลาที่จะให้แต่ละสำนักได้แสดงอิทธิพลช่วงชิงเกียรติและศักดิ์ศรีของสำนักตนเอง และสำหรับส่วนบุคคลแล้วก็ถือเป็นการประกาศชื่อเสียงให้กับทุกคนรับรู้ แม้จะบอกว่าประลองฝีมือกันพอประมาณไม่ถึงกับเกิดเหตุการณ์ที่ต้องเสียชีวิตแต่ก็ถือว่าเป็นการเผชิญหน้าต่อสู้กัน สำหรับความหมายของการเปิดสำนักในช่วงที่2นั้น ก็คือเปิดสำนักรับลูกศิษย์ แต่ถ้าจะพูดเปรียบเทียบกันแล้วก็ยังคงเป็นการประลองฝีมือในช่วงแรกที่น่าติดตามน่าดูชมมากกว่าและก็เป็นที่รอคอยคาดหวังของทุกคน เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วช่วงเปิดสำนักรับลูกศิษย์นั้นจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไรมีเพียงแต่9สำนักใหญ่ที่จะให้ความสำคัญกับในช่วงนี้ เพราะว่าสามารถที่จะเปิดรับอัจฉริยะไร้เทียมทานได้อย่างแท้จริง ซึ่งแต่ละสำนักต่างก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น ไท่จือกล่าวสุนทรพจน์เสร็จสิ้นลงการต่อสู้ประลองฝีมือก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ชายหนุ่มในชุดคลุมยาวสีแดงเพลิงได้เหาะเหินมายังใจกลางของเวที คนผู้นี้มีหน้าตาหล่อเหลาท่าทางสง่างาม เพียงมองแวบแรกก็จะเกิดความประทับใจอย่างลึกซึ้ง เมื่อเห็นคนผู้นี้ขึ้นมาบนเวที ไท่จือก็ถอยหลังไปเล็กน้อยและพูดกับหลินหยุนว่าผู้นี้คืออัจฉริยะอันดับหนึ่งของสำนักไปหัวมีชื่อว่าหัวยู่มีพลังบำเพ็ญแดนจิตปฐมตอนปลาย เคยเอาชนะยอดฝีมือแดนดั่งเทพตอนต้นและสังหารฝ่ายตรงข้ามลงได้ นายมองว่าอย่างไร ไท่จือยิ้มเล็กน้อยและพูดขึ้นว่าในที่แห่งนี้ยอดฝีมือแบบหัวยู่นี้มีอยู่ประมาณ 20-30 คนเลย ซึ่งพวกเขาเหล่านี้ถือว่าเป็นยอดฝีมือชั้นสูงสุดในกลุ่มของวัยรุ่นรุ่นหลัง หลินหยุนก็พยักหน้าอีกครั้งโดยไท่จือได้มองไปยังหัวยู่ที่อยู่บนเวทีและสอบถามขึ้นว่าหัวยู่ในเมื่อนายคือคนแรกที่ลงสู่เวทีประลอง อย่างนั้นก็สามารถที่จะเลือกคู่ต่อสู้เองได้เลย หัวยู่ได้ยินดังนั้นก็แสดงความเคารพมาทางไท่จือและพูดว่าไท่จือฉันได้ยินมาว่าในงานย่องเยาก่อนหน้านี้ มีอัจฉริยะที่ชื่อว่าหลินหยุนปรากฏตัวขึ้นและสามารถเอาชนะทุกคนในงานเลย ซึ่งก็คือคนที่อยู่ด้านหลังของไท่จือใช่หรือไม่ ไท่จือเลิกคิ้วขึ้นและพูดว่า ถูกต้อง หัวยุก็ยิ้มและพูดว่า ฉันยังเคยได้ยินว่าไท่จือได้อนุญาตให้คนผู้นี้เข้าไปในสถาบันราชภัฏได้ เรื่องนี้ก็เป็นความจริงเหรอ ไท่จือพยักหน้า ถูกต้องคือเรื่องจริง หัวยู่ดวงตาเป็นประกายและพูดขึ้นว่าไท่จือในเมื่อเป็นเช่นนี้ฉันก็ไม่คิดที่จะไปท้าประลองกับคนอื่นแล้วต้องการที่จะท้าประลองกับสหายหลินหยุนคนนี้ ฉันอยากจะดูว่าสหายคนนี้มีความสามารถอะไรถึงขนาดที่ไท่จือยินยอมอนุญาตให้เข้าไปบำเพ็ญฝึกฝนในสถาบันราชภัฏได้ ไท่จืออย่างพวกเรานี้หากต้องการที่จะเข้าไปในสถาบันราชภัฏก็จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย แต่ก็อาจจะยังไม่สามารถเข้าไปด้านในได้ ดังนั้นฉันจึงรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากกับสหายหลินหยุนคนนี้ ฉันเชื่อว่าสหายรุ่นเดียวกันกับฉันที่อยู่ในภายในงานนี้ต่างก็คงมีความแปลกใจแบบนี้เช่นกัน ดังนั้นก่อนหน้าที่ฉันจะเริ่มท้าประลองอย่างเป็นทางการนั้นต้องการที่จะลองรับมือกับอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของสหายหลินหยุนสักหน่อย หวังว่าทางไท่จือจะอนุญาต ไม่ว่าอย่างไรสหายหลินหยุนก็เป็นถึงบุคคลที่จะเข้าไปภายในสถาบันราชภัฏแล้ว จะทำให้สถาบันราชภัฏต้องอับอายขายหน้าได้อย่างไรกัน ถ้าหากแม้แต่ฉันเองสหายหลินหยุนก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้แล้วเวลานั้นไท่จือจะส่งเขาเข้าไปในสถาบันราชภัฏจริงๆล่ะก็คงจะทำให้ไท่จือต้องอับอายขายหน้าและเสื่อมเสียเกียรติอย่างที่สุด ใครก็คาดคิดไม่ถึงว่าหัวยู่จะเป็นคนแรกที่ขึ้นมาบนเวทีแล้วไม่ได้ไปท้าประลองกับคู่ต่อสู้ของ9สำนักใหญ่แต่ได้จับจ้องไปยังหลินหยุนที่อยู่ด้านหลังของไท่จือ แต่กลับกลายเป็นว่าตรงกับความต้องการของทุกคนในสถานที่แห่งนี้เลย เพราะว่าทุกคนในสถานที่แห่งนี้ต่างก็ต้องการที่จะรู้ว่าหลินหยุนผู้ที่สามารถเอาชนะอัจฉริยะทั้งหมดในงานย่องเยาได้นั้นจะมีความพิเศษไม่ธรรมดาอย่างไรกันแน่ อันที่จริงไท่จือเองก็คาดคิดไม่ถึงว่าหัวยู่จะพูดออกมาเช่นนี้ แต่ก็คงยิ้มแย้มและมองไปทางหัวยู่พร้อมกับพูดขึ้นว่าหัวยู่ นายพูดอย่างเป็นหลักเป็นการแบบนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไรกันหรือว่ามีคนที่สอนนายเอาไว้นานแล้ว เมื่อได้ยินที่ไท่จือพูดก็พลันเก้อเขินขึ้นชั่วขณะ จนทำให้ทุกคนอดที่จะหัวเราะกันไม่ได้ หัวยู่เองก็ทำตัวแบบไม่ตรึงเครียดแล้วจากนั้นก็ยกมือแสดงความเคารพต่อไท่จือและพูดว่าไท่จือคำพูดดังกล่าวมีคนสอนฉันมาจริง ฮ่าแต่ฉันรู้สึกว่ามันถูกต้องทุกคนต่างก็อยากที่จะดูว่าเขามีความสามารถพิเศษอะไรกันที่สามารถทำให้ไท่จือแต่งตั้งให้เขาเป็นอาจารย์ของซื่อจือทั้งสองคนและยังอนุญาตให้เข้าไปในสถาบันราชภัฏได้อีกด้วย ไท่จือท่านอย่าได้ปิดบังอะไรอยู่อีกเลยให้เขาออกมาประลองฝีมือกับฉันสักหน่อยเพื่อให้ฉันได้ทดสอบกับตัวเองหน่อยว่าไอ้หนุ่มนั่นมีพลังความสามารถระดับไหนกันแน่ ไท่จือไม่รู้จะทำอย่างไร จึงได้ยื่นมือผ่านอากาศไปแตะที่ตัวของหัวยู่และพูดว่า นายต้องการที่จะท้าประลองหลินหยุนในสถานที่แห่งนี้ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในขั้นตอนพิธีการของงานสรรเสริญในวันนี้เลย ฉันเองก็ไม่สามารถที่จะเป็นตัวแทนของหลินหยุนได้แบบนี้แล้วกัน ฉันจะลองสอบถามแทนนายดูหากว่าหลินหยุนเต็มใจงั้นฉันเองก็ไม่ขัดข้อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ